เริ่มกับยกจริงนะครับ นี่กันกันจริงกันได้นี่
ช่วยไหม
ช่วยช่วยช่วยกัน
ครับช่วย
ตัวนี้เหรอ
มัน
กันเจยนะครับยกจริง ก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์จูกันนะครับมาถึงที่ครับมาถึงที่ครับ
ชัดๆครับข้อชัดๆเริ่ม หนึ่งครับ
หนึ่งไปแล้วครับหนึ่งไปแล้วหนึ่งไปแล้ว
ยังครับยังหนึ่งเลย สอง
กับสองมาแล้ว
สา
สามกับสาม
ที่มาที่มาที่มา
สี่ สี่ครับสี่
สี่กับสี่
มองมองเร็วมองไปไหนเราขึ้นไหนลง
มองกับมองกับ
มองเร็วเร็วมองเร็ว
มองมองมอง
มอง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 
เร็ว
มองมอง
มอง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 
เล่เลย
หนึ่งสองเบิ้ลมาเบิ้ลมา
เข้าไปได้ยังไงเลยไอ้บ้าไอ้ยังไงจะตั้งจะ
เออ มองกับ
ร่องครับ ร่องเต็มเต็มจัดจัด
เร็ว สามเร็วเฮ้ย
ร่องครับร่อง ร่องครับร่อง
อ๋อเอ็ดกายนุ่มผมยาวก็นุ่มผมยาวนี่ครับ
ควิกควิกครับ
เร็ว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 ทำเร็วกันเร็วได้ เร็วเร็วเร็ว
หนึ่ง
หนึ่งเลยครับ
หนึ่งเดียว
หนึ่งกับหนึ่ง ต้องครับ
อ่ากลางครับกลางร่องไปย่างหน้า หนึ่ง
ครับ
ร่อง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  ร่องครับร่องไปย่างร่องไปย่างร่องไปย่าง ร่องไปย่างครับ หนึ่งเดียว
อืมตามมาครับ รุงการุงรุงไม่รุง ว่างแหน่ครับ อื่นไม่รู้
รุ้งไม่รุ้ง ไม่ นั่งดิกเลย
ไปเรือมั่วนัว เสียว
เสียว
กันจุยไม้นี่วะกันจริง
กันจริงเลยครับ ก้อนนะครับคำเล็กก้อนแล้ว หนึ่ง ร่องไปเกลียวครับ
อ่าธุรกิจเกี่ยวอธิบายก็กันครับจาน
ร่องครับร่อง
นี่เลยไม่ลุยตรงนี้
เร็ว เร็วหนึ่ง
หนึ่ง
ช่องเร็ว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  เร็วช่องเร็ว ช่องช่องสามเร็วเร็วเร็วสามเร็ว สามเร็ว
สามครับ
สามครับสามครับ ใหญ่ครับใหญ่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 
ใหญ่รำนวนอยู่ครับรำนวนอยู่เลย
เย้เย็ดไปทำไรเลย
จำนวนครับจำนวน ไม่มีครับ
ไม่มีครับจบแย่
อย่างตัวครับ
อย่างตัวนะ
เฮ้ย
ไปอีกเลยกี่ดอก
กลับได้
ยังครับยัง
กลับกลับเร็ว
หนึ่งครับ
เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งครับ
สองเร็ว
หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวครับ
หมดครับหมด
จบหมด สิบนอกกับสิบนอก ยกชิงครับทีหนึ่งน่าจะเป็นได้มาจากกวนว่างนะครับสี่ดอกสี่ดอกครับ
อ๋อพอดีเลยพอดีเลย
ยบเด็ดขาดไหนวะ